หมายเลขเจ็ดหนึ่งสาม สวดมนต์ครั้งที่ สามสิบห้า วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาวอังสุมาลิน พรหมสวัสดิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jala cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะ โลกาธาตุหิเทวตาเยปุยะเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังกัญจะ อัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตัทโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติ กาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยะเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคันตายันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมเมยยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกะคาถาภาเสยยามติอัตโขตาเทวตา เสยถาปีนามาภลวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมินยะเชยะ เอวะเมวะสุทวาเสสุเทเวสุสารหิตาภควโตปุระโต ปาตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัฏฐังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังภาสิมหาสัมมโยปวัณณสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมะสัมมยังทักขิตาเยวะปราชิตาสังคันติอัตโขปรา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตันตระภิกขโวสามาทะหังสุติตังอัตโนอุชุปมากังสุสารถิวเนตานิคะ เหตวาอินทริยานิรักขันติปติตาติ อัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสี เชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนคติอัตโขปลา เทวตาภควโตสันติเกมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเมคมิสันติอปยภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยปุยะเยนะภิกขเวทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตานังทัสสนายภิกขุสังคันตาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปีมยหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปีมยหังเอตาละหิอาจิกาคิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเกติ กิตตายิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสาสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาตุกังมนาสิกาโลธาภาสิสาสามิติเอวังพันติติโขเตภิกขุภวโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตัมมสาสุทธาวิปัสสนะมาวิลาภิยโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธสัสสาสนัง เตสัมปาตุละหุยานาอมนุสานัทัสนังอเปเกสตามัทคุงสหัสสัง อัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุตตาอหุงตัญจสพังอภิญญายาววิคิตวานัจกุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโวเยโวหังกิตายิสสามิคิดาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสีโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนัง ชสหัสสาเหมาวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสีโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสีโน โมทามานาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนังอิติเตโสรสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสีโนโมทามานาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสีโนโมทามานาภิกขมุงภิกขุนัง สามิติงวนังกุมิโรราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังเพียโยนังสตสหัสสังยะขานัง ปยิลุปาสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปะคะสามิติงวนังปุริมันจาทิสังราชา ทัตตลัตโถปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุณพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสติคันทัพพนังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานา อภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังอุตตาลัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุงภิกขุนัง สามิติงวนังปุริมาทิสังทตาลัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชา สมันจาจตุโลทิสาทัทลมนาอัถังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวัญจานิกาสถา มายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนคามะเสโทจากกินุมันทุนิมันทุจัปปนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลุสุยวัชสาเอติจันเยจะราชโนคันทพา สหราชุพิโมทมนาภิกมุงภิกขุนางสามิติงวนางอัฏฐคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากิมกัมพลสัตตลาอคูปยคาสหายติพิยามุนายตาลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาชิชาปะขีวิสุทธจักโขเวหายสาเตวนามัชฌปตา จิตตาสุปนาอิติเตสานามังพย ยันตทานาค ราชา ราชานามาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุทโธสันหหิวจาหิอุปะ วหยันตานาคาสุปนาสนามกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาภาตโลวสาวเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคสาเวปติติสุติติจะปหาลโตนะโมทีสห สัตตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโลจนามกาสานเยตวัง พระลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมงสามโยธานิพัทันเตภิกขุนังสามิติงวนังอาโปจะเทวาจะ อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวา ยสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานา อภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังจะเทวา สหลีจะอัสมาจะทุเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุลคิตาสุริยสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปุลคินานัคตานิปุลคิตวาอาคูมันทวราหากาวสุนังวโสโพเสโทสโกปะคะ ปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสเสโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนัง สามิติงวนัง สาถาคูนะสหภูเทวาชลมขิสิกขาลิวาอลิทกาจโลชาจะอุมา ปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิลาอาคูอาคูวสาวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนัง สามิติงวนังสามานา มหาสามานามานุสามานุสุตมาปิณฑปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกา อัฏฐคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะขยหาปามุขาอาคูเทวา วิจักขณาสาธามตาหาลคัจฉามิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสา อภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานัตตติโนอาคูอัตคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสตาคายาสพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกมุงภิกขุนัง สามิติงวนังสัทเทเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวานิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะ ปวุทธชาติมะเขลังโอคาตินามาสวังทะเขโมคาตาลังนาคังจันทวะอสิตาติตัง สุภมาปารมัตโตจัปปุตตาอิทิมันโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคาสามิติงวนังสหัสพมะโลกานัง มหาพมาพิติถติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสลาอาคู ปัจเจกาสวัตติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาลเสนา อภิกามิปัสสะกันหาสามันทิยังเอถะกันหาถาพันธถาลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวโมจิถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตาลมหาจาสาลังกตวานะเพ เพละวังยถาปวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโกตถาโสปตุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจสพัง อภิญญายาววิหิตมานะจกุมาตโตอมันตยิสถาสวเกสัสเนระเตมาลเสนาภิกันตา เตวิชานาถพิโกเตจะอัตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตาลาคิหิปกมุงเนสังโลมันปิ อินชายุงสพเพวิชิตังสังฆมาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธัสสะ พุทธเตชะสารตนะตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวามานาลายะปะละเมสุลาสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคากาจะ คัมภีรคากาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรานิธรานีอุทาทิอุทาทีนาทินาทีชยชยคัง คะคณะรัตนะละนิสัยนิลยะ นิลยะไสยเสนะเมรุราช ราชพละนรชีชยชยคัมภีระโสมะพีนาเคนะ ทะนาคีปีศาจจะภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคี สุธาธานะมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทะ จัมปาทินาคะกุละคันธกะชยชยคัน คัชชะคณะนะตุลงสุกะละภุชงสีหพยัคฆทีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนนาลีปุณตุ สุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลตะทาสุชยาชยชยธรณีสานะตินะสทาชยชยมังกะราชรัญญาภวเคชยชยวรุณยเขชยชยลักขเสสุรพุทธเตชาชยชยพัมเมนะทัคคะทา นาชยชยราชาธิราชสาส สาชะชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอะระหันตา ปัจเจกพุทธสาวังชยชยสะเมหุลาหะโลสะ หะโลหะลิงเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชย นาโควิรุณหโควิรูปโขจันทิมานิ ละวิอินโทจะเวนะเตยโยจะกุเวโร วะลุโนปิ จะอิอัคคิวายโยจะปาชุนหุกุมาโลทตลัทธโกอัฏฐาสะ ละสะมหาเทวาสิทธิตาปสาอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะราโมภวันตุเตชยธโมจะสังโฆจะทัสสะปาโล จะชัยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะสุโหนตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจัปปะปิมโตปโร ปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาพัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโต อายังมาลสะจัปปะปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจัปปะปิมโตปาราชโยอุโคสยังโพธิมันเทปโมทิตา ชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจัปปะปิมโต ปะราชโยอุโคสยังโพธิปันเทปโต ปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตปะยัง อายังมาลสะจัปปะปิมโตปะ ราชโยอุโคสยโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา นาคะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลสะจัปปะปิมโตปะราชโย อุโคสยโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโทธิยามูเลสกยานัง นันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสีเสปทาวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานาอเค อัคคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจัสสุติถังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิเนปทักขินาปทักขินานิ มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตเถตทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหส สหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนะโตเยเทวะอัสมิงฐานะฐาเนอธิคตาทิคายุกาสตาหนตุสุขิตาหนตุสัพพะ ทา ลักขันตุสัพพะสัตตนังลักขันตุสัพ ชินะ สัพลักขันตุชินะสาสนังยากาติปัตตถา ปัฏฐนาเตสังลัพเพสัพเพปุเรนตุมโนละถายุตตกาเลปวสันตุ วสังวสาวลาหากาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหังบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกัง สัมมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวะเนอา นากะปินทิกัสสะอาราเมตันตระโขภควา ภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุภวโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจัปอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาอามัญญามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตโนอภิสัมพุชติอภิสเมติอธิ สัมพุชติตวาอภิสเมตวาอชิคติเทเสติปัญญาเปติเป ปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติ อุตานีกาโลนติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังอัฏฐคตาโนอภิสัมพุชติอภิสเมต ติอภิสัมพุชติตวาอภิสเมตวาชิคติเทเสติปัญญาเปติ ปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกาโลนติสัพเพสังขาราทุกขติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทา อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยมตาสัพเพ ธรรมาอนัตตติตังตถาคตโนอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชติตวา อภิสเมตวาชิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตตาลี กาโลนติทัพเพธัมมาอนัตตติอิธัมมโวจะภควตาภควาอัตตมนาเตภิกขุภวโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานะวาคะมายนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่ควรพะวงพึงไม่พึงพะวงระวัง สิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติตังปะหินันตังปัตตัญจาอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสัง หิรังอสังกุปตังวิธามานุพลุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอันอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่ไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาชีวกิจมาตัปปังโกชยรามรัง มรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นหิโนสังฆลันเตนะตมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอจิกเตมุนีติ เพราะมุนีผู้สงบย่อมเรียกย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นอย่างนั้น มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารของเราทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเป็นของเรา ไม่ควร ไม่ควรว่าของของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยัง มะยัง มริตพัง อันเราต้องพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอะยัง กายโยอจีรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับอัฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงกะลังกะลิงคะลาอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจังวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา อุปัชชติตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโม สุขโขความตาย ความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติ สัตว์ทั้งหลาย ทั้งปวงจงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหังมะลิสะมี เราก็จักตายเช่นนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโยความตายใน ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพปิ พะ เตหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนะโตเอเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกตาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาสุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจยา ปัจชายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนัคขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ สามาตินางสามิชันตุโว บทสวดหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสถิงกโลนะเตทาเววิหารมันทะเลเหราจัมมัชชานวากาจัพพิกโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามา จะเทสานิคามาจะอิสราป สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยยานิกังธัมมวรัง ปฏิจจเตสัพเพ ปิทุกขสะกโลนตุสังขยังถาติ จิรังสัตโตธัมมัง สัตตังธัมโมสัตตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะรักอัมเหรัคตุธัมสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทาลังปะเวชันโตกะเลเทโวปวัสสติวุธิภาวายสัตตานัมสมิทธังเนตุสัมเมทานิงเมตาปิตาจารัชชัง สิ นิจังลักขันติ ปุตตะลังเอวังธัมเมนะราโชปวัง ปะชังลักขันตุสัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถาโพสงเทวดาทุกขปัจจานิสุขาพยาปตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสันต สัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุ สัทธายะสีลังรักขันตุสัพพเทวตาภวตาลาสุข โหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา รักขันตุสัพพเทวตาสัพพังสังขานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจังพลังอรหันตานันจเปเตนะจัง รักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจังพลัง อรหันตานันจเตชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจังพลัง อรหันตานันจเตชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจังพลังอรหันตานันจเตชนะรัก รักขัง สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานัง สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันเจยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยอานิสงส์ ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง มีสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดช่วยอนุโมทนาในสาธุการในการสวดในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์พรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ ฤทธาอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ